เพราะฉะนั้นเรื่องสมาธินี่สำคัญ ส่วนวิธีการทำสมาธินั้นน่ะ ไม่ยากดังที่ เราคิดกันไปเองนะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นต้องง่าย ง่ายแต่ลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นของง่ายๆแต่บางทีเราก็มองข้ามไป เหมือนหญ้าปากคอก คอกบัวงั้น มันจะเจริญงอกงามกว่าหญ้าที่อยู่ไกลๆแต่วัวนะ มองข้ามไป ไปกินที่อื่นด้วยความรำเค็ญ พออิ่มท้องแล้วกลับมาเห็นหญ้าปากคอกเจริญงดงาม เพราะมันมีปุ๋ยดีมีอะไรดี สมาธินี่ก็เช่นเดียวกัน เรามองข้ามกันไปเพราะฉะนั้นมันหมดเวลาที่เราจะประมาทในการดำเนินชีวิตแล้ว หมดเวลาที่เราจะมีความทุกข์ทรมานของชีวิตแล้ว หมดเวลาสำหรับการใช้ชีวิตที่ ไม่มีสาระแก่นสารเหมือนต้นกล้วยที่ไม่มีแก่นแล้ว ความตายไม่มีนิมิตหมาย ตายเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่ทราบที่ไหน ด้วยวิธีการใดเป็นต้น เพราะฉะนั้นต้องให้โอกาสกับตัวเองในการทำสมาธิ และต้องด้วยวิธี ง่ายตรงลัดประหยัดสุดประโยชน์สูง ก็คือหลับตาเบาๆผ่อนคลายสบาย หยุดใจไว้กลางกาย กลางท้อง อย่างนุ่มๆนิ่มๆเบาๆสบายๆเริ่มต้นเราทำความรู้สึกว่ามี ดวงแก้วอยู่ภายในตัว เพราะเรายังนึกไม่ออก สำหรับบางคน ก็ให้เริ่มต้นนึกว่า มีอยู่ไปก่อน นึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีจริง คือนึกได้มันก็เห็นได้ นึกได้ก็เห็นได้ แต่ให้นึกกลางท้อง เพราะว่าของจริงที่มีอยู่แล้วมันอยู่ในกลางท้องกลางกายของเรา นอกจากตับไตไส้พุงมันจะมีสิ่งนี้ แต่เป็นของละเอียด ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เราไม่คุ้นเคยเราไม่รู้จักและเราไม่เฉลียวใจว่ามีอยู่